เมื่อกี้ผมก็ให้ Death Trooper นั้นพูดเปิดคลิปให้แล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Death Trooper กันนะครับ โดย Death Trooper นั้นเป็นหน่วย Stormtrooper ชั้นยอด ซึ่งเชี่ยวชาญในการลักลอบ การจารกรรม และการทำลายล้างเป้าหมายให้สิ้นซาก ซึ่งปฏิบัติภารกิจภายใต้หน่วยงานของ Death Trooper ของจักรวรรดิกาแล็กติก โดยส่วนใหญ่แล้วเหล่า Death Trooper นั้นจะได้รับมอบหมายให้ปกป้องหรือคุ้มกัน หรือง่ายๆ คือมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจักรวรรดิ เช่นคนใหญ่คนโตอย่างพวกทากิน หรือเคนนิกนะครับ หรือแม้กระทั่งจอมพลทอน Death Trooper นะครับ สวมชุดเกราะสีดำและหมวก Stormtrooper แบบพิเศษ ซึ่งในหมวกนะครับจะมาพร้อมกับระบบตรวจจับเสียง เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว และภายใต้หมวกของ Death Trooper นะครับ ยังมีหน้าจอไว้แสดงข้อมูลหรือตำแหน่งของศัตรูและของฝ่ายพันธมิตร และเสียงของผู้สวมใส่หมวก Death Trooper นะครับ เวลาพูดนั้นจะเป็นเสียงแบบเข้ารหัส ก็ประมาณว่าคนที่ไม่ได้สวมใส่หมวก Death Trooper นะครับ จะไม่สามารถฟังสิ่งที่ Death Trooper พูดคุยกันออกนะครับ มีเพียงแค่ Death Trooper ด้วยกันเท่านั้นที่จะคุยกันรู้เรื่อง ผ่านเสียงแบบตอนต้นคลิปนะครับ ต่อมามาในส่วนของอาวุธประจำตัวของ Death Trooper กันนะครับ Death Trooper ใช้ปืน blaster ขนาดเบา เอส อี สิบสี่ อาร์ นะครับ ที่ส่วนใหญ่นั้นจะติดไว้ตรงข้ามลำตัวของ Death Trooper นะครับ ต่อมาเป็นปืนหลักของ Death Trooper นะครับ ปืนหลักของ Death Trooper นั้นมีชื่อว่า อี อีเลฟเว่น ดี และ Death Trooper บางนายยังใช้ปืนไรเฟิล blaster ดี แอล ที สิบเก้า ที่ไว้ใช้ยิงอย่างแม่นยำคล้ายกับสไนเปอร์ และ Death Trooper บางนายยังพกอุปกรณ์จำพวกระเบิด เช่นพวกแบบ Squad Leader นะครับ ที่จะมีระเบิดติดตัวที่แบบติดอยู่ตรงเกาะตรงท้องนะครับ และตรงไหล่ข้างซ้ายจะมีซองกระสุนถึงสามซองติดไว้ตรงไหล่ โดย Death Trooper ที่เป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ย อุปกรณ์เขาจะพร้อมมากกว่าพวกแบบ Death Trooper ธรรมดานะครับ ต่อมาผมก็จะมาพูดถึงต้นกำเนิดของ Death Trooper นะครับ ว่ามาได้ยังไงต้องทำอะไรบ้างถึงได้เป็น Death Trooper นะครับ โดยก่อนที่จะมาเป็นทหาร Death Trooper นะครับ Death Trooper นั้นก็คือ Stormtrooper ชั้นยอด โดยการคัดเลือกของจักรวรรดิให้มาเป็น Death Trooper โดยการส่ง Stormtrooper ที่มีความสามารถโดดเด่น ไปยังค่ายทหาร Death Trooper บนดาวสคาลิป โดย Stormtrooper ที่มาฝึกอบรมเป็น Death Trooper นะครับ จะต้องมีมาตรฐานส่วนสูงและน้ำหนักเกินกว่าค่าเฉลี่ยของ Stormtrooper ทั่วไป ผู้ที่เข้าสมัครนั้นยังต้องเข้ารับการทดสอบทางกายภาพ และยังต้องมีการผ่าตัดเสริมส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นประมาณว่าเสริมแขนให้เป็นเหล็ก จะได้แบบแข็งแรงหมัดหนักเนี่ยครับแบบต่อยทีกระเด็นเลยครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มคุณลักษณะทางร่างกายและจิตใจอย่างมาก โดยการผ่าตัดเหล่านี้จะสร้างเสริมความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง ความเร็ว ความคล่องตัว ปฏิกิริยาตอบสนอง ซึ่งจะผลักดันคุณลักษณะเหล่านั้นของ Death Trooper ให้ไปอยู่ในระดับของซูเปอร์ไซย่าแบบ Death Trooper เบ่งพลังแล้วพอเจอผู้กบฏ นอกจากนี้ Death Trooper นั้นยังต้องผ่านการฝึกอย่างเข้มงวดในสภาพแวดล้อมแบบใหม่ เพื่อให้แข็งแรงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น เร็วขึ้นและยืดหยุ่นมากกว่าปกติ และเหล่า Death Trooper นะครับยังต้องฝึกใช้อาวุธต่างๆ หรือการต่อสู้ในหลาย ๆ รูปแบบ เพื่อข้ามขั้น Stormtrooper ไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับทำให้ Death Trooper นั้นเป็นกองกำลังที่มีประสิทธิภาพสูงมากในการรบ อย่างน้อยก็ยังยิงโดนมากกว่าไอ้ Stormtrooper แล้วกันครับ เฮ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทำความรู้จัก Death Trooper นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครับ